สื่อกาตาร์ออกมาฟันธงนะครับว่าทีมชาติไทยจะตกรอบตั้งแต่รอบแรก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานักข่าวทางประเทศกาตาร์เขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์กันนะครับในเรื่องของการแข่งขัน ของเอเชียนคัพว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบและทีมไหนจะได้แชมป์ในรายการนี้ไปครอบครอง ผลสรุปก็ออกมานะครับว่าในกลุ่ม F ที่ทีมชาติไทยอยู่ มีแค่ซาอุและก็โอมานที่จะสามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ และทีมชาติไทยของพวกเราเนี่ยก็ถูกวิเคราะห์ว่ามีโอกาสที่จะตกรอบตั้งแต่รอบแรก และในกลุ่มของทีมชาติไทยนั้นก็จะไม่มีอันดับ 3 ที่ดีที่สุด หรือนั่นก็คือ ทีมชาติคีร์กิสถานเนี่ยก็จะตกรอบแรกเหมือนกับทีมชาติไทยเหมือนกัน และทางฝั่งของประเทศเจ้าภาพอย่างประเทศกาตาร์นะครับเขาก็ออกมาวิเคราะห์ว่าประเทศตัวเองเนี่ยสามารถผ่านทะลุเข้ารอบไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ แล้วก็ก่อนที่จะแพ้ให้กับทีมชาติอิหร่านในรอบรอง ส่วนคู่ชิงที่คาดว่าจะมาประชันกันนั่นก็คือ ญี่ปุ่นแล้วก็อิหร่านนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นอันดับ1ของเอเชีย แล้วก็อิหร่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับ2ของเอเชียนะครับ แล้วก็ทีมชาติที่จะได้แชมป์รายการนี้ไปครองก็คือทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่พอใจนะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการออกมาคาดเดา และวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยจะตกรอบตั้งแต่รอบแรก แต่ผมก็อยากจะบอกนะครับว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง หนึ่งเลยนะครับ เรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อม ทีมชาติคู่ต่อสู้ของไทยทั้งซาอุ โอมาน คีร์กิสถาน ตอนนี้พวกเขาได้เดินทางไปถึงที่ประเทศกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาเริ่มฝึกซ้อม วางกลยุทธ์ วางแท็กติกที่จะมาใช้ในการแข่งขัน เริ่มปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศของประเทศกาตาร์ แล้วก็ตัดมาที่ประเทศของพวกเราสิครับ กับมาดูที่ทีมชาติของพวกเรา ยังไม่แม้แต่กระทั่งเก็บตัวฝึกซ้อมมาด้วยซ้ำหรือ ไม่แม้กระทั่งเตรียมตัวไปที่ประเทศกาตาร์ แต่กลับต้องมารอให้ไทยลีกนัดตกค้างคู่ระหว่างบุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกเตะให้จบลงก่อนถึงจะมารวมตัวกันได้ จากที่ผมได้กล่าวมานะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยทีมชาติไทยถือว่าเสียเปรียบเรื่องของการเตรียมตัวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนข้อ2นะครับก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ ก็จริงอยู่นะครับที่ มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่า มีนักเตะคนไหนบ้างที่จะไปแข่งขันในรายการเอเชียนคัพครั้งนี้ แต่ว่าเราก็ยังขาดผู้เล่นอยู่ถึง2คนเลยนะครับ ก็คือเป็นที่เป็น key man หลักๆกันนะครับ ก็คือ1เลยธีรศิลป์แดงดา และคนที่2ก็คือชนาธิปสงกระสินนะครับ หนึ่งเลยคือธีรศิลป์แดงดาที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนคนที่2เนี่ยก็คือชนาธิปสงกระสินคนนี้ก็ ชนาธิปเขาก็ยังไม่มีความฟิตมากพอครับผม และนี่ก็คือ2 key man สำคัญนะครับที่เป็นผู้เล่นหลักๆของทีมชาติไทยนะครับในยุคหลังๆนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่ขาด2คนนี้ไปเนี่ยมันส่งผลต่อเกมรุกของทีมชาติไทยมากๆอย่าง ตอนที่เราแข่งกับสิงคโปร์เนี่ย ก็มีธีรศิลป์แดงดานี่แหละครับที่ ลงมาช่วยเปลี่ยนเกมแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้รับชัยชนะเหนือสิงคโปร์ได้ การที่เอเชียนคัพรอบนี้ไม่มีทั้งธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ไม่มีชนาธิปสงกระสินเนี่ยก็อาจจะเป็น ผลเสียแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจของทั้งสองคนนะครับเพราะว่า มันก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของทั้งสองคนนี้แล้วจริงๆแต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีนะครับก็จะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเตะรุ่นใหม่ให้มาสร้างผลงานแล้วก็มาพิสูจน์ตัวเองในเวทีของเอเชียนะครับก็ภายในอนาคตเนี่ยทางด้านของอิชิอิเขาก็อาจจะต้องการ นักเตะรุ่นใหม่มาสานต่อนักเตะรุ่นพี่นะครับผมและเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของความมั่นใจของนักเตะนะครับ เรื่องของความมั่นใจของนักเตะนี้เนี่ยก็คืออย่างนัดที่ผ่านๆมาเนี่ยพวกเราก็เสียความมั่นใจ ในการแข่งขันฟุตบอลเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปแพ้ทางด้านของจอร์เจีย 8-0 อันนี้ก็คือผลงานย่ำแย่มากไปแพ้ถึง 8-0 เนี่ยแล้วก็นัดต่อมาก็จะเป็นเสมอเอสโตเนีย ก็อันนี้ก็พอรับได้นะครับผลงานก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็นัดต่อมานะครับก็จะเป็นนัดที่เปิดบ้านแพ้ให้กับทีมชาติจีน2-1เนี่ยอันนี้ก็ทีมชาติไทยก็แพ้อีกแล้วนะครับ นัดต่อมานะครับก็ คือชนะทีมชาติสิงคโปร์3-1ซึ่งนัดต่อมาก็คือนัดล่าสุดนะครับที่ไปบุกไปเยือน ไปอุ่นเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่นเราก็แพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นไปถึง5-0นะครับ จาก5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเราแพ้ไปถึง3นัดเลยนะครับแพ้3ชนะ1แล้วก็เสมอ1ซึ่งชนะก็คือชนะทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดเราไปแข่งกับ ทีมชาติที่มีแรงกิ้งเหนือกว่าเนี่ยพวกเรามักจะแพ้อยู่เสมอนะครับแล้วการที่พวกเราต้องไปแข่ง กับ3ชาติแห่งเอเชียทั้งซาอุโอมานคีร์กิส3ประเทศเหล่านี้มีแรงกิ้งที่เหนือกว่าทีมชาติไทย ทั้งหมดเลยนะครับ ทำให้เรื่องของสภาพจิตใจของนักเตะเนี่ยอาจจะไม่สู้ดีมากนักแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากจะให้กำลังใจทีมชาติไทยของพวกเรานะครับว่า อย่างน้อยเนี่ยในเวทีเอเชียเนี่ยอยากให้ปล่อยของอยากให้โชว์ศักยภาพของทีมชาติไทย และนัดแรกของทีมชาติไทยนะครับ ก็จะเจอทีมชาติคีร์กิสถานในวันที่ 16 มกราคมในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ นัดที่2นะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ 21 มกราคม ในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ และนัดสุดท้ายเจอกับซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ 25 มกราคมในเวลา 4 ทุ่มนะครับ